ทักทายสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี หมดทุกคนทั้งทางในและต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada Hello everyone, welcome to Kru orlada Channel. ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เนาะ ให้กำลังใจครูออได้เนาะในการเฮ็ดคลิป ถ้าว่าครูออเฮ็ดอ่าผิดพลาดบ่อนใดก็อย่าลืมตำหนิติชมครูออได้เนาะ เพื่อว่าจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นเนาะอ่าในการเฮ็ดคลิปของครูออก็มีอุปสรรคแหน่น้อยนึง แต่ก็บ่ท้อบ่ถอยเนาะ เฮ็ดอ่าออกมาให้ เอฟ ซี และพี่น้องหมดทุกคนได้ชมนำกันเนาะ โอเค เราไปชมคลิปกันเลย ไปเลย
มื้อนี้ครูออจะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งซื้อเครื่องซื้ออ่าอาหารทะเล ว้าว อาหารทะเลพี่น้อง ทุกคนคือคึกคักแฮง มาเลาะเบิ่งซื้อของต้อนเนาะ เอาไว้กลับบ้าน อันนี้แม่น ทุกคนที่มาเลาะซื้อเครื่องเนาะ มาเบิ่งราคาอยู่ฝั่งไทย นี่ครูออมักกินสุดนี่ ที่ได้ซื้อถุงละร้อยสองร้อยเนาะ คืออันทาโร่เมื่อกี้หันห้าห้าสิบบาทพี่น้อง ครูออกำลังบ่พลาดเลยเนาะ ซื้อไปเลย แล้วก็มีถุงหนึ่งอ่าร้อยห้าสิบครูออก็ซื้อเนาะ ซื้อถุงร้อยห้าสิบเดถุงห้าสิบเดแล้วก็ซื้ออย่างละสองสองเนาะสองถุงแต่ผู้อื่นแฮ่งซื้อหลายกว่าครูออเนาะ <laughs> ทุกคน <laughs> ถ้าว่ามีอ่า เงินหลายก็ต้องได้ซื้อหลายว่าซั่น เพราะว่า เราได้มาแล้วเนาะอันใดก็อยากซื้อหั้นนะ แต่ว่าครูคิด อ่าเส้นทางที่จะกลับบ้านหั้นเอากลับบ้านมันยากเนาะเพราะว่าบ้านครูยัง อยู่ไกลเนาะกว่าจะเอาลูกไทยเมื่อฮอดเวียงจันทน์จากเวียงจันทน์จะได้โตไป หลวงน้ำทาอ่าก็ไปหลวงพระบางก่อนเนาะหลวงพระบางแล้วจึงแม่นหลวงน้ำทาหลวงน้ำทาแล้วจึงแม่นบ้านครูโอเนาะฉะนั้นการ อ่า ซื้อเครื่องไปหลายๆนี่มันลำบากเนาะเวลาเราไปขึ้นรถไฟโดยเฉพาะเวลาเราขึ้นรถไฟมันลำบากถ้า ได้ขึ้นยนต์หรือว่ารถตู้รถแว่น รถเมล์สินะมันก็สบายแน่น้อยหนึ่ง เขาเจ้าจะเขียนราคาติดเนาะพี่น้อง อันนี้มาเลาะซื้อ โอ้ยมาชมพี่น้อง มาชม ความงาม <laughs> มาเลาะชมผู้บ่าว <laughs> คือว่าบ่เห็นผู้บ่าวเห็นแต่อัน <laughs> เห็นแต่เห็นแต่ของกินเห็นอาหารทะเลว่าซั่น แหมผู้ใดก็ได้เนาะ ละไม้ละมือหลังจากซื้อเครื่องแล้วก็พากันกลับบ้านพี่น้องเพราะว่าแลงนี้เรามีนัดเนาะปาร์ตี้ มีนัดปาร์ตี้ที่โรงแรม สิได้ไปเต้นอีกแล้วสิได้เต้น <laughs> ดีใจสิได้เต้นพี่น้อง ครูมักเนาะมักเต้นมักฟ้อนแต่ว่า บ่ถูกจังหวะ เต้นเต้นแบบ ผสมหั้นนะฟ้อนแบบผสมเนาะ คือฟ้อนเราต้องมีจังหวะแม่นบ่แล้วก็เต้นมันก็ต้องมีจังหวะแล้วก็มี อิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังแต่ว่าครูโอนี่ บ่อยากจะพรรณนาเนาะ อันนี้มันตัวเมืองพัทยา โอ้ยวาสนาเนาะ ได้มาเห็น ดีใจสุดพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต ถ้าว่าบ่ได้อ่าทริปเที่ยวฟรีอยู่ฟรีนี่ครูก็คือสิบ่ได้ไปหรอก ต้องได้เก็บเงินไว้หลายๆไว้แต่โดนเนาะ จึงได้ไปจึงมีโอกาสได้ไปถ้าว่าใช้จ่ายเงินตัวเองเนาะนี่แม่นของบริษัท อ่า The Winner Star เพิ่น จัดทริปให้มาเที่ยวไทยสามคืนสี่วันพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบเก้า หาวันที่ยี่สิบสาม ที่ยี่สิบสามฮอดเวียงเนาะ กำลังเดินทางกลับ แลงนี้เฮามีปาร์ตี้พี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง แล้วแล้วอาบน้ำแล้วแล้วเนาะฮอดอ๋อโรงแรมแล้วแล้วเฮาก็มา อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเนาะลงมากินข้าวสิได้ปาร์ตี้แล้วกินข้าวกินข้าวนำกันเด้อทุกคนโอ้ยอาหารเป็นตาแซ่บอยากเอาท้องมาหลายๆ <laughs> อยากมีท้องใหญ่จะได้กินหลายๆเนาะเสียดายก็กินได้น้อยเดียวเพราะว่าอ่ากินหลายแล้วอิ่มว่าซั่น <laughs> นี่ฮอดเวลาแล้วพี่น้อง <laughs> ฮอดเวลาเต้นแล้วเต้นขอต้องได้ถ่ายคลิปก่อนยังบ่ได้เข้าไปเต้นเทื่อถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเอาไว้ชมเนาะในต่อหน้าโอ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยคุ้มค่าสุดๆเลยพี่น้องโคตรม่วนเลยทุกคนที่มางานนี้ก็บ่ได้รู้จักเขามาก่อนเนาะบ่เคยเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาฮู้รู้จักนำเขาเจ้ามาเที่ยวทริปนี้แล้วก็รู้จักอ่าย้อนว่าโคอ่าได้เข้าบริษัทอ่า The Winner Star เนาะกินโคโลเพียวนะกินโคโลเพียวไข่โคโลเพียวไปนำตอนทำอิฐก็กินเนาะกินไปกินมาก็ติดใจเปิดบินเข้าเป็นสมาชิกซะเนาะแล้วก็ได้รู้จักนำหลายๆคนพี่น้องทุกคนมีแต่ผู้ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดีร่าเริงมักม่วนพี่น้องนี่เต็มแต่นักฮ้องนักฟ้อนหมดแหละหลังจากเต้นแล้วก็เปลี่ยนกันขึ้นไปฮ้องเพลงเฮฮาปาร์ตี้แต่เสียดายครูโอบ่ได้ถ่ายหลายคลิปเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ครูโอเต็มเสียดายเสียดายนี่มาสอนอ่าสาวลาวสอนบ่าวไทยเต้นพี่น้องบ่าวไทยเด้ออันนี้นะผู้บ่าวไทยพี่น้องหล่อบ่หล่อบ่ <laughs> หล่อเนาะโอ้ยเนาะตาแพงเด้ผู้บ่าวไทยนี่ก็ได้เพิ่นอยากเรียนเต้นพี่น้องอยากเรียนเต้นเต้นสลับหั้นนะเสียดายครูโอเต้นเป็นเนาะครูโอก็เต้นบ่เป็นว่าซั่นเต้นอ่าสาวเสียงขวางเป็นอยู่เนาะแต่อันเขาเจ้าเต้นอ่าหยังฮู้นี่สอนสาวลาวมาสอนอ่าบ่าวไทยเต้นพี่น้องตาแพงเพิ่น <laughs> เพิ่นอยากเต้นพี่น้องเพิ่นอ่าเราอยากเต้นเนาะเราอยากเต้นแต่เราก็เต้นเป็นอยู่ก็มีอ่าคลิปหนึ่งครูบ่ได้ถ่ายมีแต่ไปเต้นนำเขาเจ้าเนาะอ่าบางบางคลิปเนาะครูบ่ได้ถ่ายแต่เราเต้นเป็นเนาะแล้วก็เราก็ฮ้องเพลงก็บ่ได้ถ่ายซ้ำโอ้ยเสียดายถ้าว่าถ่ายนี่ความจำมันบ่ได้เนาะโทรศัพท์ก็หน่วยเดียวเด้ไม้กันสั่นก็บ่มีซะเวลาเขาเต้นเพลงมันๆก็อยากเต้นนำหั้นนะ <laughs> อดใจบ่ได้ถ้าว่าได้ยินเสียงเพลงที่ว่าเฮ็ดให้ขึ้นใจอะไรเนาะต้องได้เต้นพี่น้อง โคแม่นแม่นอยู่ว่าโคนี่บ่กินเบียร์เนาะบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์บ่กินแอลกอฮอล์ประเภทที่เป็นแอลกอฮอล์โคบ่กินแต่ว่า enjoy ปาร์ตี้แนวนี้โอโคมักเนาะถึงบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์แต่กินของแก้มเด้อนักเลงของแก้มว่าซั่นโอ้ยคึกคักอยากอยากหยุดเวลานี้บ่อยากให้มันผ่านไปพี่น้องความม่วนม่วนเฮฮาปาร์ตี้อ่าสาวอยู่ฝั่งลาวเขาเอิ้นว่าสาวเสิร์ฟเนาะสาวบริการอ่าสาวเขาเอิ้นว่าอ่าภาษาไทยว่าแนวใดสาวบริการบ่บริการอ่าเสิร์ฟอาหารซี้นะโอ้ยน่าฮักตาแพงแล้วก็สาวไกด์นำเที่ยวของพวกเราก็น่าฮักตาแพงพี่น้องเต้นม่วนเนาะเห็นบ่เห็นบ่พู้นแน่เต้นสลับสลับหยังอันนี้โคอยากอ่าเอาเสียงเนาะถ้าว่าบ่ย้านติดลิขอ่าลิขสิทธิ์เสียงหั้นนะโคจะเปิดทั้งเสียงเลยความมันความม่วน <laughs> บ่ให้ว้าวเลยเนาะพี่น้องโอ้ยทริปหน้าเขาเจ้าจะได้ไปเที่ยวเวียดนามพี่น้องมันมีทริปเที่ยวไทยแล้วก็ทริปเที่ยวเวียดนามทริปเที่ยวอ่ามาเลเซียแล้วก็โตดูไบเนาะแล้วยังมีหลายๆทริปต่อหน้าเนาะอันนี้เพิ่นก็ฮ้องเพลงไปพร้อมเนาะผู้บ่าวลาวเด้ออันนี้นะผู้บ่าวลาวฮ้องเพลงผู้บ่าวลาวแล้วก็ผู้สาวลาวสิได้ฮ้องเพลงแล้วพี่น้องเต็มแต่นักฮ้องหมดได้นี่ครูโอฮ้องบ่เป็นถ้าเต้นบ่มีจังหวะนี่เต้นเต้นเป็นอยู่ว่าซั่น <laughs> ว่าหยอกเนาะอันว่าฮ้องเพลงนี่มักอยู่แต่ว่าฮ้องไปฮ้องไปแล้วเสียงหายหั้นนะพี่น้อง <laughs> ฮ้องไปฮ้องไปแล้วเสียงหายไปทางใดเวลาไปสอนนักเรียนน่ะนะนักเรียนว่าอาจารย์ฮ้องเพลงให้ฟังแด่ว่าซั่นโอ้ยอีตุ่นพวกน้องเด้ถ้าอาจารย์ฮ้องนี่ย้านพวกน้องจะแล่นหนีออกจากห้องว่าซั่น <laughs> นักเรียนก็หัวเขาก็ว่าบ่ปานนั้นเสียงแนวใดก็จิฟังว่าซั่นโอ้ยถ้าว่าฮ้องแล้วฮ้องสุดนี่อยากฮ้องอยู่ฮ้องแล้วมักลืมหั้นนะมักลืมมักลืมตอนว่าซั่นม่วนพี่น้องโอ้ยอยากหยุดเวลานี้ไว้บ่อยากให้มันผ่านไปเด้คิดฮอดเมืองไทยเด้นี่โคทั้งท้ายเลยอยากฟ้อนเด้อจ้ะ <laughs> โอ้ยโอ้ย อ๋อ อันนี้แม่นผู้บ่าว ผู้บ่าวไทยฮ้องเพลงพี่น้อง พู้น ไกด์นำเที่ยวเราเต้นอย่างสนุกสนานตาแพง เป็นตาฮักตาแพงสุดพี่น้อง ม่วน บอกได้เลยว่าทริปเที่ยวไทยนี่สุดยอด อาหารไทยอร่อยมาก หลากหลายชนิด ผู้คนน่าฮักยิ้มแย้มแจ่มใส ประเทศสวยงามเป็นตาอยู่ เว้าแท้ๆเด้อ มักไผมักลาว แต่ข้อยนี่มักเด้อ มักประเทศไทยแฮง หลังจากปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้แล้วก็มาชมวิวอยู่นอกพี่น้อง อืม อันนี้ประมาณเอ่อดึกแล้วได้นี่ ลงมาแต่ว่ายังมีคนอยู่เนาะ จักโมงนี่ก็ให้เบิ่งโมง อ๋อ สิบโมง มื้อนี้อันที่อันอยู่นี่นะ เขาอยู่จนฮอดสิบ อ่า สิบสองโมงบางคนเนาะ แต่ครูออนี่ฮอดสิบสองโมงครูออกับอ่าหมู่เนาะ สองสามคนขึ้นเมือ แต่ว่ามียังมีหมู่อีกเนาะจำนวนหนึ่งเขาเจ้าอยู่ฮอดสองโมงพู้นพี่น้อง ครูออก็ลืมไปถ่ายเอาคลิปวิวอยู่อันหน้าทะเลเพิ่นป๊าดความเสียดายเบิ่งเห็นหมู่เขาเจ้าถ่ายถ่ายรูปหั้นนะโอ้ยเนาะเนาะเนาะมีโอกาสแล้วก็โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจนำแด่เวลาถ่ายก็ถ้าว่าไปไวน้อยหนึ่งแล้วแบบเอามือไปไวน้อยหนึ่งอะนะมันจะเวียนหัวนะแบบมันจะเบิ่งแบบอันนั้นนะเราต้องได้ช้าๆค่อยค่อยจับค่อยบ่ให้มันเน่งเนาะเพราะว่าบ่มีไม้กันสั่นเป็นตาน่าอยู่โอ้ยบ่อยากกลับบ้านเลย ได้อาบน้ำทะเลพี่น้องโอ้ยฟิน ได้ขี่เรือเลาะกลางทะเลได้ดำน้ำได้ดำน้ำเบิ่งปลาคนไทยนี่โชคดีแท้ๆเด้เนาะทะเลไทยนี่สุดสุดสวย สวยงามอีหลีพี่น้อง <laughs> ตากลม <laughs> มาตากลม ซื้อของกินเนาะมาซื้อของกินมานั่งกินอยู่แคมที่แคมทาง
ถ้าว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kru orlada เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไป Kru orlada จะได้มาลงเนาะอ่าที่เที่ยวให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะโอเคขอขอบใจพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย